ล่าสุดนะคะได้มีการเปิดเผยอัปเดตความคืบหน้าของการก่อสร้างวัดภูม่านฟ้าในช่วงเดือนมกราคมปี 2567 โดยวัดภูม่านฟ้าได้สร้างปราสาทหินขึ้นโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากปราสาทหินต่างๆที่อยู่ในประเทศไทย เช่น ปราสาทหินพนมรุ้ง ปราสาทหินพิมาย พระปรางสามยอด และปราสาทหินเมืองต่ำ โดยว่ากันว่าผลงานของวัดภูม่านฟ้าเขมรถึงกับส่งเจ้าหน้าที่มาแจ้งให้ไทยนั้นเลิกสร้าง ไม่เช่นนั้นจะมีการเก็บค่าลิขสิทธิ์ เนื่องจากกลัวว่าหากสร้างเสร็จจะมีการดึงนักท่องเที่ยวจากชาวกัมพูชา แล้วก็มาเที่ยวประเทศไทยเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นกัมพูชาอาจจะหารายได้จากการท่องเที่ยวไม่ได้ ซึ่งปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวนครวัดค่อนข้างจะเงียบเหงา ส่วนมหาวิหารรามายณะกับวัดภูม่านฟ้าก็อาจจะเป็นตัวที่ตัดรายได้การท่องเที่ยวของประเทศกัมพูชาไป ซึ่งพอเป็นผลประโยชน์ของกัมพูชาก็ได้มีการพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์ทันที โดยมีการวิเคราะห์กันนะคะ ว่าการจะเก็บค่าลิขสิทธิ์ผลงานต้องเป็นมรดกทางภูมิปัญญา แต่ว่ากัมพูชานั้นละเมิดของคนอื่น เพราะฉะนั้นจะมาเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ไม่ได้ โดยบางคนก็วิเคราะห์นะคะ ว่าหากให้ดูคลิปที่แกะสลักลายหินทึ่งมากๆ ทำไมเขมรถึงไม่สามารถทำได้ บางคนก็บอกว่ายืนยันได้เลยว่าเขมรนั้นไม่ได้เป็นผู้สร้างปราสาทหินเอง เป็นเพียงแค่ทาสรายงานและลูกมือแบกเคลื่อนย้ายหิน เพราะตั้งแต่ตาซอปะแอมก่อการรัฐประหารพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 9 และตั้งตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์ ก็ไม่เคยมีการซ่อมแซมปราสาทหินใดๆอีกเลย จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สามารถซ่อมแซมปราสาทด้วยตนเองได้ บางคนก็วิเคราะห์ว่าความสวยงามของภูม่านฟ้าไม่มีอะไรเหมือนนครวัดเขมรเลย สร้างจากหินคนละแบบ ลวดลายรูปทรงต่างๆ ก็ไม่ได้มีความคล้ายคลึงกัน ที่สำคัญวัดภูม่านฟ้าสะอาดและปลอดภัยกว่าเยอะ เขมรไม่สามารถใช้ตรรกะอะไรมาห้ามสร้างได้ โดยมีรายงานว่าเมื่อช่วงต้นปี 2566 สถานทูตกัมพูชาได้ส่งเจ้าพนักงานมาประมาณ 10 คน เพื่อมาสำรวจวัดภูม่านฟ้าที่จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ถามหลวงพ่อหลายอย่าง เพราะว่าอยากรู้เจตนาในการก่อสร้าง รวมถึงถามหารูปแบบในการก่อสร้างวัดภูม่านฟ้า แล้วก็อยากรู้ว่าทำไมรูปแบบถึงคล้ายนครวัด หลวงพ่อก็เลยแจ้งไปว่าปราสาททุกหลังมีสะพาน ทางเดิน และมีซุ้มเหมือนกันทุกหลัง ชาวกัมพูชาก็เลยถามว่าหลวงพ่อสร้างมาได้อย่างไร และยังถามด้วยว่าหินแต่ละก้อนนั้นใหญ่มาก ภูเขากองดินใหญ่ตรงกลาง หลวงพ่อจะสร้างอะไร หลวงพ่อก็เลยตอบว่าสร้างแบบปราสาทนครหลวงอยุธยา นอกจากนี้ยังบอกกับหลวงพ่อว่าไม่มั่นใจในการวางแผนการสร้างว่าหลวงพ่อนั้นโกหกหรือไม่ โดยมีการถามหลวงพ่อว่าได้งบประมาณมาจากไหน รัฐบาลให้เงินมาสร้างหรือไม่ นอกจากนี้ยังขอดูแบบในการก่อสร้าง หลวงพ่อบอกว่าไม่มีแบบ เพราะว่าจะสร้างแบบตามจินตนาการ โดยคณะที่มาดูงานก็ยังพูดอีกว่าชาวกัมพูชาพูดถึงปราสาทหลังนี้มาก ในโซเชียลกัมพูชาพูดกันว่าใครสร้างนครวัด แล้วก็ร้องให้คณะมาตรวจสอบ ฟังแล้วดูเหมือนว่าชาวกัมพูชาเริ่มจะกลัวว่าวัดภูม่านฟ้าอาจจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่านครวัด โดยว่ากันว่าสร้างเสร็จแล้ววัดภูม่านฟ้าน่าจะใหญ่กว่านครวัด นอกจากนี้ขณะที่ชาวกัมพูชากำลังสอบถามและพูดคุยกับหลวงพ่อ ก็มีการส่งลูกน้องไปถ่ายรูปวัดภูม่านฟ้าเอาไว้ทุกจุด โดยจริงๆในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็มีคนไทยหลายคนวิเคราะห์นะคะ ว่าสร้างในประเทศไทยกัมพูชาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยอาจจะเป็นเนื่องจากว่ากัมพูชาสร้างเองไม่เป็น แต่ก็อยากรู้ว่ากัมพูชามีสิทธิ์อะไรจะมาตรวจสอบ ทั้งๆที่วัดนี้อยู่ในแผ่นดินไทย ประเทศไทยจะสร้างอะไรก็ได้ อยากให้เข้าใจเจตนา เพราะว่าไม่เหมือนกัมพูชา มีเอกชนจีนมาลงทุน สร้างเมือง สร้างวัฒนธรรมในกัมพูชา หากไทยสร้างวัดภูม่านฟ้าสำเร็จ เม็ดเงินที่จะไหลไปเขมรก็อาจจะลดน้อยลงไปมาก เพราะฉะนั้นอาจจะกระทบกับนักลงทุนชาวจีนที่เข้ามาลงทุนในกัมพูชา บางก็ว่าคงจะต้องมีการจัดขบวนไปสถานทูตเขมรในประเทศไทย ว่าการสร้างวัดภูม่านฟ้าเป็นกิจกรรมภายในประเทศไทย ชาวกัมพูชาไม่ควรจะมายุ่งเกี่ยว เนื่องจากในประเทศไทย การขออนุญาตหน่วยงานกระทรวงการต่างประเทศของไทย ไม่แน่ใจว่ารับทราบเรื่องนี้ที่ชาวกัมพูชาเข้ามาตรวจสอบในประเทศไทยหรือไม่บางคนก็วิเคราะห์นะคะว่าปราสาทหินพิมาย ปราสาทหินพนมรุ้ง สร้างก่อนปราสาทนครวัด แล้วก็เป็นศิลปะที่มีต้นกำเนิดอยู่ในประเทศไทยมาก่อน ต้องบอกเลยว่านครวัดอาจจะเลียนแบบพิมาย และพนมรุ้งถึงจะถูก เพราะฉะนั้นวัดภูม่านฟ้าเป็นวัดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพิมายและพนมรุ้งรวมกันโดยก่อนหน้านี้ได้มีการรายงานนะคะ ว่าบางคนนะวิเคราะห์กันว่าชาวกัมพูชาเหมือนกับสบประมาทว่าคนไทยนั้นสร้างบ้านสร้างเมืองด้วยอิฐด้วยปูน สร้างด้วยหินนั้นไม่เป็น แต่ว่าวัดภูม่านฟ้าที่กำลังสร้างขึ้นด้วยฝีมือคนไทย บนเนื้อที่อันกว้างใหญ่ไพศาลและแกะสลักด้วยหินทรายเกรดยอดเยี่ยมเหนือวัดอังกอร์หากสร้างเสร็จวัดอังกอร์ก็จะกลายเป็นของเด็กทันทีโดยช่างแกะสลักก็ไม่ต้องไปจ้างหาที่ไหนเลย อาศัยญาติโยมและผู้มีจิตศรัทธาเข้าไปเป็นจิตอาสา ช่วยกันคนละไม้คนละมือ มีทั้งสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี แม่ชีและคฤหัสถ์มาช่วยกันแกะสลัก โดยผู้ที่พบเห็นแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง เนื่องจากผลงานอันยอดเยี่ยม ประณีตและสวยงามที่เห็นอยู่นั้น เป็นฝีมือของกลุ่มคนที่ไม่เคยแกะสลักที่ไหนมาก่อน แต่ว่ามาเรียนกัน มาสอนกันที่วัดภูม่านฟ้าแบบสดๆร้อนๆ สำหรับญาติโยมสาธุชนคนไทยที่มีจิตอาสาเข้ามาแล้วไม่สามารถช่วยงานแกะสลักได้ ก็มีงานอื่นๆให้ช่วยมากมาย แต่ว่างานนี้ไม่รับชาวกัมพูชา เพราะว่าเคยมีคนมาติดต่อสอบถาม แต่ถูกปฏิเสธกลับไป บางคนก็กังวลว่าอาจจะเป็นหน่วยสอดแนมของกัมพูชาที่อยากจะมาหัดเรียนศิลปะการแกะสลักจากคนไทย แต่แล้วทางวัดก็ได้มีการคัดเลือกและไม่สอนให้กับชาวกัมพูชาเด็ดขาด โดยมีผู้มาร่วมวิเคราะห์นะคะ ว่าที่วัดภูม่านฟ้านั้นทุกอย่างมาจากญาติโยมและผู้มีจิตศรัทธาล้วนๆ ชวนคนไทยทุกคนมาร่วมทำบุญที่วัดได้ ฝีมือคนไทยนั้นดีมาก แสดงว่าคนไทยปัจจุบันกับของโบราณเป็นเผ่าพันธุ์และ DNA เดียวกัน จึงสามารถถ่ายทอดฝีมือพันธุกรรมด้านการแกะสลัก โดยสายเลือดแบบชนิดที่ว่าอยู่ใน DNA เลยทีเดียว บางก็ว่าชาวกัมพูชาไม่ได้กลัวจะเหมือนนครวัดหรอก แต่ว่ากลัวฝีมือคนไทยมากกว่า ทั่วโลกจะรู้ทันทีว่าใครคือผู้สร้างนครวัด โดยวัดภูม่านฟ้าหรือวัดพระพุทธบาทศิลาได้รับอนุญาตให้สร้างวัดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 โดยได้รับอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2564 โดยปัจจุบันมีพระอธิการสมศักดิ์ สังวรจิตโตเป็นเจ้าอาวาส โดยมีเนื้อที่ประมาณ 200 ไร่ ตั้งอยู่ในอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยสิ่งก่อสร้างภายในวัดสร้างขึ้นจากหินทราย โดยมีรูปแบบคล้ายคลึงกับสิ่งก่อสร้างในสมัยก่อน ไม่ว่าจะเป็นการก่อตั้งหินซ้อนเป็นชั้นๆ มองดูคล้ายกับศิลปะทางประเทศอินเดีย หรืออาณาจักรของโบราณ ซึ่งเจตนาของวัดมุ่งก่อสร้างเป็นพุทธสถาน แต่สร้างให้มีความสวยงาม คล้ายกับสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาทำบุญที่วัด